ปิดท้ายนะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของประเทศประเทศหนึ่งที่คนภายนอกนะครับมองว่าไม่มีอยู่จริง แต่คนที่อาศัยอยู่ที่นี่บอกว่าที่นี่แหละครับคือประเทศของพวกเขามานานหลายสิบปี ประเทศที่ว่านี้นะครับมีชื่อว่า Transnistria ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างยูเครนกับมอลโดวาที่ถือกันว่าไม่เป็นประเทศก็เพราะว่าสหประชาชาตินั้นบอกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของมอลโดวาครับและมอลโดวาก็ถือว่าพวกเขาเป็นเขตปกครองตนเอง แล้วก็มีเพียง สาม ประเทศที่ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกสหประชาชาติเท่านั้นที่รับรองว่าพวกเขาเป็นประเทศครับ แต่คนที่นี่ก็ถือว่าเป็นประเทศนะครับ เพราะว่าพวกเขามีประธานาธิบดี มีรัฐบาล รัฐสภา กองทัพ ตำรวจ ระบบไปรษณีย์ ระบบเงินตรา ทะเบียนรถยนต์ รัฐธรรมนูญ ธงชาติ และเพลงชาติของตนเอง โดยก่อนการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ได้เกิดความตึงเครียดระหว่างมอลโดวากับ Transnistria ที่ต้องการแยกดินแดนนะครับ แล้วก็ได้ประกาศเอกราชในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนในที่สุดกลายเป็นสงครามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และในที่สุดก็มีการตกลงหยุดยิงภายในปีเดียวกันครับ หลังหยุดยิงนะครับทั้งสองฝ่ายรวมทั้งรัสเซียตกลงกันที่จะเข้ามาดูแลจัดการด้านความมั่นคงในเขตปลอดทหาร แต่เรื่องสถานะทางการเมืองของ Transnistria ก็ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขจนถึงทุกวันนี้ ประเทศนี้นะครับมีประชากรราว ห้าแสน คน ชาว Transnistria ส่วนใหญ่ถือสัญชาติมอลโดวา แต่หลายคนก็ถือสัญชาติรัสเซียและยูเครนควบคู่ไปด้วย และคนมอลโดวามีสัดส่วนมากที่สุดในประเทศแห่งนี้ครับ